สวัสดีค่ะทุกคน Admin Ploy กลับมาพบกับทุกคนอีกแล้วในคลิปรีวิวหนังสือที่วันนี้ขอเสนอหนังสือที่ชื่อว่า Make Your Own Business ปั้นธุรกิจให้สำเร็จในแบบคุณค่ะ โดยเขียนโดยคุณวิลาศ ฉ่ำเลิศวัฒน์ ด็อกเตอร์ ซึ่งเป็นหนังสือแนวธุรกิจที่นำเสนอแนวคิดการสร้างและบริหารธุรกิจในแบบที่เหมาะกับตัวเราเอง ดิฉันอยากชวนทุกคนมาสำรวจโลกธุรกิจ พร้อมกับการค้นหาตัวตนของคุณ แบบที่ไม่ต้องทำตามมาตรฐานของคนอื่นค่ะ ในช่วงที่เราทั้งหลายใช้ชีวิตที่เต็มไปด้วยความท้าทาย ความกดดัน และการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ดิฉันเชื่อว่าความสำเร็จของเราคือการค้นพบสิ่งที่ใช่สำหรับตัวเรา ซึ่งหนังสือเล่มนี้มีเคล็ดลับดีๆ ที่จะช่วยให้เราผ่านทุกบททดสอบได้อย่างมั่นใจค่ะ ในทุกบทบาทและทุกช่วงเวลา เรามีโอกาสเริ่มต้นใหม่อยู่เสมอ ไม่ว่าจะเจอปัญหาหรือล้มเหลว แต่ที่สำคัญคือเราต้องเรียนรู้จากสิ่งเหล่านั้นค่ะ ลองจินตนาการถึงสถานการณ์ที่เราได้พบกับตัวละครที่กำลังสงสัยในตัวเอง ว่าตัวตนที่แท้จริงของเขาคือใคร คุณจะเห็นเขาเข้าไปในโลกของการทำธุรกิจที่ตัวเองสนใจ แต่กลับพบว่าตนไม่แน่ใจในความสามารถของตนเอง การสนทนาระหว่างเขากับเพื่อนที่สนับสนุนคือการยืนยันว่าไม่มีใครรู้จักเราดีเท่าตัวเราเอง เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เขากล้าลงมือทำในสิ่งที่รักและถนัด ดาราตัวละครในเรื่องนี้มีการพัฒนาตนเองอย่างมาก จากคนที่กังวลและไม่เชื่อมั่นในตัวเอง กลายเป็นคนที่สามารถตัดสินใจได้อย่างมั่นใจ และนำเสนอตัวตนที่ดีที่สุดออกมา การเรียนรู้จากความผิดพลาดกลายเป็นบทเรียนสำคัญที่ทำให้เขาได้เติบโต ในขณะที่ตัวละครที่มีทักษะในการบริหารจัดการธุรกิจเรียกว่าน่าสนใจครองใจผู้ชมเมื่อเขาพูดว่า ความสำเร็จไม่ได้วัดด้วยมาตรฐานของคนอื่น แต่วัดด้วยการที่เราเป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดของตัวเองค่ะ สำหรับความรู้สึกส่วนตัวของ Admin Ploy นั้น ดิฉันรู้สึกหลงรักในวิธีการนำเสนอแนวความคิดในหนังสือเล่มนี้ค่ะ เพราะมันทำให้เราทำความเข้าใจเกี่ยวกับการเรียนรู้และการเติบโตได้ดีขึ้น โดยมีความสามารถที่ซ่อนอยู่ในตัวเราอยู่เสมอ ส่วนที่ไม่ปลื้มเท่าไหร่นัก คือตัวอย่างบางส่วนที่อาจรู้สึกว่าไม่มีความเชื่อมโยงกันมากนัก แต่โดยรวมแล้ว หนังสือเล่มนี้เหมาะกับผู้ที่กำลังเริ่มต้นธุรกิจ หรือแม้แต่ผู้ที่ต้องการพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นค่ะ หากคุณกำลังมองหาหนังสือดีๆ ที่จะมาช่วยเปลี่ยนชีวิตและธุรกิจของคุณให้เป็นไปในทางที่ดียิ่งขึ้น Admin Ploy ขอแนะนำหนังสือเล่มนี้อย่างยิ่งค่ะ อย่าลืมกดลิงก์ใต้คลิปเพื่อสั่งซื้อหนังสือนะคะ และถ้าใครเคยอ่านมาแล้วหรือมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม Admin Ploy หวังว่าทุกคนจะกลับมาอีกในคลิปถัดไปนะคะ อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตามและเปิดกระดิ่งด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ